สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็มีนิยายเรื่องสั้นมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ต่อเสนอตอนลุงเบิ้มกับคุณหนูตาโต สวัสดีครับ ผมชื่อว่าโต้ง ผมไม่มีครอบครัว ตอนแรกผมอยู่กับยาย ยายผมส่งผมจะเรียนจบมัธยม พอให้ผมได้อ่านออกเขียนได้ สุดท้ายแล้วอายุและโรคร้ายก็พรากยายไปจากผม ผมอาศัยอยู่ที่บ้านของยายครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว เมื่อก่อนผมจะช่วยยายขายของที่ตลาด ยายผมจากผมไปแล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร จะให้ผมไปขายของทำขนมขาย มันก็ไม่ถนัดด้วยครับ เพราะผู้ชายที่สูงใหญ่แบบผม จะให้ไปนั่งขายขนม ก็ไม่เป็นท่าแน่ๆ อยู่ๆลุงเบิ้มก็เข้ามาที่บ้านของยาย ตะโกนเรียก โต้งเอ้ย โต้ง ผมก็เลยรีบออกไปดู ก็เห็นลุงเบิ้ม ลุงเบิ้ม มีอะไรหรือเปล่าครับ ลุง เข้าไปข้างในบ้านก่อนสิครับ พอลุงเดินเข้าไป ลุงเบิ้มก็มองรอบๆบ้านของยายของผม และพูดว่า ต่อไปนี้จะทำอะไรล่ะโต้ง ผมก็นั่งก้มหน้าและสั่นหัวไปมา ข้าก็เห็นแกตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เล็กจนโต แกไปทำงานกับข้าไหม งานอะไรครับลุงเบิ้ม ตอนนี้ข้าทำงานขับรถให้คุณท่าน คุณท่านต้องการคนงานและคนสวน เป็นยามที่หมู เป็นยามที่หน้าบ้านของเขาด้วย เงินเดือน เก้าพัน บาท รวมค่าที่พักและค่าอาหาร ผมสนใจมาก ยังไงก็ยังดีกว่านอนอยู่ที่บ้าน แบบไม่มีเงินใช้ และตอนนี้ผมก็นอนกินมาม่า ลุงก็บอกว่า ทำไปนานๆ เจ้านายก็จะขึ้นเงินให้เอง เจ้านายบ้านนี้ใจดี และรวยมาก บ้านเขาหลังใหญ่มาก ลุงเบิ้ม ทำอยู่นานแล้วใช่ไหม ก็นานตั้งแต่เองยังเด็ก มั้ง แล้วลุงเบิ้มก็หัวเราะใส่ผม มันก็ใช่อย่างที่ลุงเบิ้มบอกด้วย ผมเห็นลุงเบิ้มกลับมาบ้าน มาอยู่บ้านแค่อาทิตย์ละครั้ง แต่ไม่เคย ผมไม่เคยเห็นลูกเมียของลุงเบิ้มสักทีเลยครับ ลุงเบิ้มเป็นผู้ชายที่หุ่นก้าน หน้าตาดี คมเข้ม ท่าทางสมัยเป็นหนุ่มๆ คงจะเอาเรื่องน่าดู แต่ผมไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวของแกเลยครับ หลังจากที่ลุงเบิ้มกลับจากบ้านของผมไป ที่อยู่ข้างๆบ้านผม แกก็บอกกับผมว่า เจอกันพรุ่งนี้ตอนสิบโมงเช้า หลังจากแกหันหลังเท่านั้น ผมก็รีบโทรหาเพื่อนทันที เพื่อนก็มานั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน ตามภาษาวัยอย่างผม คืนนั้นผมจัดจัดหนักไปหน่อยครับ เช้ามาตื่นแทบไม่ทัน สิบโมงเช้าลุงเบิ้มนัดไว้ ลุงเบิ้มก็ได้ขับรถตู้คู่ใจของแกได้พาผมขึ้นไป ไม่นั้นก็ถึงประมาณสามชั่วโมงครับ ลุงเบิ้มบอกว่านี่แหละบ้าน ผมรีบพูดสวนลุงเบิ้มออกไปว่านี่หรอครับบ้าน ผมว่ามันเหมือนคฤหาสน์เลยครับ ไม่นานรถก็วิ่งผ่านเข้าประตูบ้านไป บ้านสวยมากเลยครับ ลุงเบิ้มก็รีบพาผมไปที่พัก และพาไปรู้จักกับแม่บ้านสองสามคน และก็พาผมเข้าไปในบ้านหลังใหญ่นั่น ผมมองทุกจุดของบ้าน เขาใช้แต่ของแพงๆตกแต่งบ้าน เจ้านายของลุงเบิ้ม อายุน่าประมาณห้าสิบ ท่าทางเขาเป็นคนใจดีมากๆ หลังจากพาผมไปแนะนำตัวแล้ว ลุงเบิ้มก็พาผมเดินกลับไปที่ห้องพัก อยู่ๆก็มีรถสปอร์ตหรูสีเหลืองวิ่งผ่านเข้ามาจอด กระจกสีดำสนิท ที่บ้านผมไม่เคยมีรถแบบรุ่นนี้เลย ลุงเบิ้มก็มองที่รถคันหรูนั่น และพูดว่าคุณหนู ผมได้ยินแบบนั้นผมก็รู้เลยว่า ลูกสาวนายท่านแน่ๆ ไม่นานเธอก็เดินลงมาจากรถ ผมตกใจมากเลยครับ เธอสวยมาก ผมยาว ผมของเธอสีดำสนิท ดวงตาของเธอ ตาดำและก็โต เหมือนไข่ห่านเลยครับ ริมฝีปากสีชมพู ดูน่าทะนุถนอมเหลือเกิน เธอมองมาที่ลุงเบิ้ม แล้วก็เดินเข้ามาหาลุงเบิ้ม เธอยืนใกล้ๆกับลุงเบิ้ม หน้าผากของเธอสูงเท่าหัวไหล่ลุงเบิ้มเลย ลุงเบิ้มมองที่เธอ เธอก็มองลุงเบิ้ม เหมือนทั้งที่สองคนกำลังรู้จักกัน หรือว่าตอนนี้สายตาของสายตา เหมือนกำลังจะต่อว่าตัดพ้อกันอยู่ ไม่นานเธอก็เหลือบตามมาที่ผม สายตาของเธอก็เปลี่ยนไป เหมือนผมไม่มีชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยครับ เธอสะบัดหน้าเนียนขาวเดินขึ้นไปบนบ้านทันที พอแม่บ้านได้เดินเข้ามาพอดี เธอ กำลังจะเดินเข้าไปในบ้าน แม่บ้านเดินตาม เธอหยุดแล้วก็พูดขึ้นว่า ลุงเบิ้มคะ ตาลืมหนังสือไว้ในรถ ลุงเบิ้มทำอะไรเสร็จแล้ว ช่วยเอาหนังสือไปให้ตาด้วยนะคะ ลุงเบิ้มก็พยักหน้าให้กับคุณหนูตาทันที ผมก็อดสงสัยไม่ได้ เพราะสายตาของคุณหนูมันแปลกๆ แต่ลุงเบิ้ม ผมไม่รู้เลยครับ เพราะลุงเบิ้มเป็นคนที่ดูยากมากที่สุด ลุงก็พาผมไปนั่งกินข้าว ป้าสาย แม่บ้านก็เดินเข้ามา ตอนที่ลุงเบิ้มนั่งกินข้าวอยู่กับผม หลานชายเหรอเบิ้ม ครับ ป้าแกก็จับแก้วน้ำแล้วก็มานั่งใกล้ๆกับลุงเบิ้ม แล้วแกก็พูดว่าสองสามวันนี้คุณหนูไม่พอใจป้าหลายเรื่องเลย ป้าแกก็นั่งบ่นไป ก็ข้าวต้มตอนเช้าป้าก็ทำเหมือนเดิมทุกครั้ง คุณหนูก็ว่าไม่อร่อย ก่อนนอนป้าอุ่นนมร้อนๆไปให้เธอดื่ม ป้าก็ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร ลุงลุงเบิ้มก็นั่งฟัง ไม่พูดไม่จาอะไร ผมก็นั่งกินข้าวไป กับข้าวบ้านคนรวยมันช่างอร่อยมาก ฝีมือของป้าช่างอร่อยจริงๆ ลุงเบิ้มก็เดินเข้าห้องไป ผมก็ช่วยป้าแกล้างจาน เก็บข้าวเก็บของ อยู่ๆพี่ชมพู่ก็เดินเข้ามา แล้วก็พูดกับป้าว่า วันนี้ป้าคุณหนูดูท่าทางอารมณ์ดีจังเลยจ้ะ เข้าห้องไปก็สั่งให้ฉันเตรียมน้ำอุ่นให้อาบเลย คุณหนูอารมณ์ดีก็ดีแล้วนี่ จะได้ไม่ต้องโดนด่า ป้า ป้าป้า ชายหนุ่มรูปหล่อคนนี้ใครนะ นี่หลานลุงเบิ้ม ชื่อโต้ง จะมาทำงานกับพวกเรา พี่ชมพู่หันหน้ามาที่ผม น้องโต้งหล่อจังเลย แหมแหมรูปร่างก็น่ากินจัง เบาๆหน่อยยายชมพู่ หลังจากนั้นพี่ชมพู่ก็เหมือนจะเป็นพี่เลี้ยงของผมไปเลยครับ เธอพาผมไปที่ห้องจัดการเรื่องเสื้อผ้า ห้องของผมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องของเธอก็อยู่ใกล้ๆกับห้องของผมนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็พักผ่อน ตอนเย็นๆผมออกมา ก็เลยจะเข้าไปช่วยป้าชม ก็เลยจะเข้าไปช่วยป้ากับพี่ชมพู่จัดเตรียมของสักหน่อย ผมก็ได้ยินพี่ชมพู่พูดว่าลุงเบิ้มกลับมาแล้ว ฉันจะได้ดูละครให้อิ่มเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องคอยดูเวลาว่าจะยกนมอุ่นๆไปให้คนหนูตอนสามทุ่มสองทุ่ม เสียงหัวเราะพอใจของพี่ชมพู่ก็ดังขึ้น ผมเห็นลุงเบิ้มเดินขึ้น เดินออกจากห้องและลุงเบิ้มก็เดินไปที่รถหรูสปอร์ตของคุณหนูทันที ผมนึกขึ้นได้ว่าแกคงไปหยิบหนังสืออยู่ในรถให้คุณหนูแน่ๆ ผมเห็นแกหยิบหนังสือแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่หลังนั้นสวยมากๆ ลุงเบิ้มเดินเข้าไป คุณท่านกับคุณผู้หญิงก็เดินสวนออกมาพอดี ผมเห็นคุณท่านกับคุณผู้หญิงยืนคุยกับลุงเบิ้มสองสามคำ แล้วท่านทั้งสองก็เดินขึ้นรถหรู คันหรูที่ตอนนี้คนขับรถยืนรอเปิดประตูให้อยู่แล้ว ลุงลุงเบิ้มเดินเข้าไปบนตึก เสียงเคาะประตูของลุงเบิ้มที่ไม่เหมือนกับแม่บ้านคนอื่น เสียงมันที่ดูแข็งแรง แล้วก็แน่นแฝงไปด้วยความหนักแน่นของการกระแทกมือ ลุงเบิ้มได้เดินเข้าไปในห้อง ที่ตอนนี้ในห้องเปิดแอร์เย็นๆ ห้องหอมไปด้วยเครื่องหอมราคาแพงๆ ลุงเบิ้มได้กวาดสายตาไปรอบรอบๆห้อง ไม่เจอเจ้าของหนังสือ ลุงลุงเบิ้มได้เดินไปที่โต๊ะหนังสือ อยู่ๆร่างเล็กก็เดินเข้ามา หาร่างสูงทันที เธอต่อว่าลุงเบิ้มหายไปไหนมาคะ รู้ไหมตานอนไม่หลับเลยค่ะ เธอพูดออกมาอย่างไม่อาย เสียงเข้มของลุงเพิ่มก็พูดว่า ผมกลับมาบ้านแค่ ผมกลับไปบ้านแค่สองวันเองครับ เธอดึงแขนลุงเบิ้มเข้าไป รู้ไหมคะ ว่าแค่คืนเดียว ตาก็ไม่อยากให้ลุงเบิ้มไปไหน นอก นอกจากทำให้ตาสบายใจและสบายตัวก่อนค่ะ ตาเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เธอใส่ชุดที่น่ารัก น่ารักมากขนาดไหน ทำให้ลุงเบิ้มแทบควบคุมองค์ะตัวเองไว้ไม่ไหว ลุงเบิ้มทำหน้าที่ให้กับคุณหนูตา อย่างที่คุณหนูโปรดปรานมากที่สุด เสียงของเธอร้องออกมาไม่เป็นภาษาคนเลยค่ะ